สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยคเกี่ยวกับอาหารการกิน และอื่นๆ ก็จะเป็นประโยคง่ายๆสำหรับฝึกพูดนะครับ ข้อที่หนึ่ง I don't know what to eat for this meal. I don't know what to eat for this meal. I don't know what to eat for this meal ก็คือ ฉันหรือผมไม่รู้ว่ามื้อนี้จะกินอะไรดี อันนี้ก็เป็นเป็นประโยคง่ายๆนะครับ ที่เรารู้สึกว่า โอ้ เบื่อ ไม่รู้จะกินอะไรดีนะครับ พอนึกไปแล้วอันก็ไม่อยากกิน อันนี้ก็ไม่อยากกินนะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่ว่าเบื่อ คืออยากจะกินของที่มันแปลกๆจากที่เคยกินในทุกๆวันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยพูดว่า I don't know what to eat for this meal คือเบื่อแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี เพราะว่ามันก็มีแต่ของเดิมๆ นะครับ แต่ว่าเราก็จำเป็นนะครับ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง ถ้าท้องไม่อิ่มก็ทำงานไม่ไหว ข้อสองครับ I want to eat หรือ I want to have chicken with rice steamed. I want to eat chicken with rice steamed. ฉันอยากกินข้าวมันไก่นะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารง่ายๆ มื้อง่ายๆ ในตอนเช้านะครับ เป็นการเติมพลังก่อนที่จะไปทำงานหรือบางคนก็อาจจะไปเรียน ก็ต้องหาอะไรกินนะครับ แต่ว่าข้าวมันไก่เนี่ย ข้อดีก็คือว่ารสชาติกลางๆ แล้วก็มีน้ำซุปให้ซดคล่องคอนะครับ I want to have chicken with rice steamed. อันนี้ในเมืองไทยก็เรียกว่าแทบจะมีในทุกที่นะครับ แต่จริงๆแล้วข้าวมันไก่เนี่ยมันก็เป็นอาหารของคนจีนหรือชาวจีนที่นำเข้ามาทำขายนะครับ ข้อสามครับ I want to eat congee and fried dough sticks. I want to eat congee and fried dough sticks. I want to eat congee and fried dough sticks. ฉันอยากกินโจ๊กกับปลาท่องโก อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีขายอยู่ทั่วไป I want to eat congee. Congee ก็คือโจ๊กนะครับ ส่วนคำด้านล่างสุดที่เขียนว่า rice porridge ก็แปลว่าโจ๊กหมู คำว่า porridge ก็คือการต้มให้เละนั่นเองนะครับ ส่วน congee นี่ก็คือเป็นอาหารซึ่งชาวจีนทำเป็นโจ๊กนะครับ แต่ว่าฝรั่งนั้นไม่ก็ไม่ค่อยจะคุ้นกับคำนี้นะครับ ก็เลยจะพูดว่า I want to eat rice porridge and fried dough sticks คือกินโจ๊กเนี่ยก็ต้องมีปาท่องโก๋ด้วยนะครับ ถึงจะ ข้อ สี่ ครับ Yes, I eat simple food in the morning. Yes, I eat หรือ I have simple food in the morning. ใช่ ฉันหรือผมกินอาหารง่ายๆในตอนเช้า คำว่าอาหารง่ายๆก็คือทำได้รวดเร็วนะครับ เพราะว่าเราจะต้องรีบรับประทานรีบกิน เพื่อจะไปทำงาน Yes, I eat หรือ I have simple simple ก็คือง่าย simple food ก็คืออาหารง่ายๆ in the morning ในตอนเช้า ครับผมก็คิดว่าทุกชาติเนาะในในตอนเช้าๆในช่วงเช้าๆเนี่ย ก็ต้องกินอาหารอะไรที่มันง่ายๆทำได้รวดเร็ว ส่วนอาหารที่พิถีพิถันก็คงจะต้องเป็นมื้อเย็น เพราะว่าเลิกงานแล้ว มีเวลาเยอะ ข้อ ห้า ครับ We Asians don't like to eat bread and fried eggs. We Asians don't like to eat bread and fried eggs. We Asians ก็คือเราชาวเอเชียนะครับ don't like to eat bread and fried eggs ก็คือเราจะไม่ค่อยถนัดเรื่องกินขนมปังกับไข่ดาวอะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นความคิดของส่วนใหญ่แล้วนะครับ คือหมายถึงว่าเป็นคนที่เป็นคนไทยหรือคนเอเชีย ที่ไม่ได้ไปเรียนเมืองนอก ไม่ได้ไปอยู่เมืองนอกนะครับ ฐานะปานกลางอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ค่อยกินขนมปังไข่ดาวไส้กรอกแฮมอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่าบางคนก็ชอบ คนเอเชียก็ชอบก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปคิดอะไรมาก อันนี้ก็เป็นประโยคตัวอย่างที่เราเอาไว้พูดกัน ข้อ หก ครับ Do you like to cook for yourself? Do you like to cook for yourself? อันนี้ก็เป็นประโยคคำถามง่ายๆนะครับ คุณทำกับข้าวกินเองได้ไหม ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ ที่สังเกตสังเกตมาก็ทำกับข้าวกินเองไม่ได้ ถ้าเป็นผู้ชาย ก็มีนะครับผู้ชายที่ทำกับข้าวเก่งๆ มี แต่ว่าโดยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มีน้อยนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับชาวจีนนะครับ คนจีนเนี่ยผู้ชายเนี่ยส่วนมากจะทำอาหารกับข้าวกับปลาเก่ง ก็อาจจะเป็นวัฒนธรรมที่สั่งสอนกันมานะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ Do you like to cook for yourself? คือถ้าทำเองได้มันก็ดีมันก็ประหยัด แล้วก็ได้อาหารที่มีคุณภาพต่อตัวเรานะครับ ข้อ เจ็ด ครับ Sometimes I cook for myself. Sometimes I cook for myself.
นะบางครั้งผมทำกับข้าวกินเอง หรือบางครั้งฉันทำกับข้าวกินเอง ก็อย่างที่พูดนะครับ บางคนก็ทำได้ทำกับข้าวกินเอง มันก็มีข้อดีก็คือประหยัดได้อาหารที่มีคุณภาพแล้วก็อิ่ม เรารู้ว่าเรากินเยอะแค่ไหนน้อยแค่ไหนนะครับ Sometimes ต้องมี s ด้วยนะครับ Sometimes I cook for myself หรือถ้าเราทำกับข้าวกินเองไม่ได้ เราก็บอกว่า No, I cannot cook for myself ก็เป็นคำตอบสั้นๆนะครับว่าฉันทำอาหารไม่เป็น แต่ปัจจุบันเนี่ยมันสะดวกสบายไปหมดนะครับ เราสามารถเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ ไปหยิบอาหารที่เราชอบที่เราต้องการแล้วก็มาจ่ายตังค์นะครับ ข้อ แปด ครับ I'm not very good at cooking. I'm not very good at cooking. ผมหรือฉันทำกับข้าวไม่เก่ง ก็แปลว่าทำได้นิดหน่อย ง่ายๆ เช่นไข่ดาวไข่เจียว อันนี้ก็ I'm not very good at cooking คือถ้าทำแบบเป็นเมนูยากๆก็ทำไม่ได้เนาะ เพราะว่าต้องคนที่รักแล้วก็ชอบนะครับ มันจะมีขั้นตอนเยอะแยะในการที่จะทำเมนูออกมาสักหนึ่งเมนูเนี่ย มันต้องเตรียมวัสดุ หรือวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ในการที่จะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่ถนัดก็จะบอกว่า I'm not very good at cooking. Good at แปลว่าเก่ง แต่ถ้า not very good at ก็คือไม่เก่งเลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ cooking ไม่เก่งแต่ทำอย่างอื่นเก่ง <laughs> ข้อ เก้า ครับ Currently the cost of living in Bangkok is slightly higher. Currently the cost of living in Bangkok is slightly higher. ปัจจุบันนี้ค่าครองชีพนะครับ cost of living ค่าครองชีพ in Bangkok ก็คือในกรุงเทพ is slightly นะครับ สูงขึ้น higher นะ higher สูงขึ้น slightly ก็คือนิดหน่อยสูงขึ้นไม่มาก ค่าครองชีพสูงขึ้น ก็ทำให้เราต้องซื้อของแพงขึ้นนั่นเองนะครับ เช่นอะไรครับ เคยกินข้าวแกงจานละ สามสิบ บาท ก็ต้องมากินข้าวแกงจานละ สี่สิบ บาท คือกับข้าวอย่างเดียว ถ้ากับข้าวสองอย่างก็เป็น ห้าสิบ บาทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ the cur- อ่าไม่ใช่ the currently the cost of living in Bangkok is slightly higher. ค่าครองชีพสูงขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยต่างๆ เยอะแยะนะครับ ข้อ สิบ ครับ I think it's still better than many other countries. I think it's still better than many other countries.
ผมคิดว่ามันก็ยังดีกว่าอีกหลายประเทศนะครับ I think it's still better นะครับ มันก็ยังดีกว่า better than many other นะครับ many other country ก็คืออีกหลายๆประเทศ เราก็ดูจากอะไรครับ ดูจากสถิติของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทย ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังดีอยู่ คือค่าครองชีพในแต่ละประเทศเนี่ยนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันไป ซึ่งก็เป็นปัจจัยที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยคิดก่อนที่จะมานะครับ I think it's still better than many other countries. สิบเอ็ด ครับ Do you think Thailand is good good place to live? You think Thailand is good place to live? คุณคิดว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ไหม Do you think นะครับ Thailand is good place good place ก็คือสถานที่น่าอยู่ to live to live ก็คือน่าอยู่ น่าอาศัยนะครับ ก็เป็นคำถามที่เราเอาไว้ถามนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในเมืองไทยที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยเขาก็ต้องชอบอยู่แล้วนะครับ แต่จะมากน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกหรือประสบการณ์ที่ได้รับ อันนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือเป็นการถามคุยกันนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ที่เราเพิ่งมาเจอกัน เราก็ถามเขาได้นะครับ Do you think Thailand is good place to live? บางคนอย่างตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีมาอยู่เมืองไทยเยอะ ข้อ สิบสอง ครับ Personally personally I really like Thailand. Personally นะครับ personally I really like Thailand โดยส่วนตัวนะครับ personally ผมชอบเมืองไทยจริงๆ I really really ก็คือจริงๆนะครับ like Thailand ชอบมาก ชอบเมืองไทยมาก อันนี้ก็เป็นความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งของชาวต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทยนะครับ เพราะว่าเขามาอยู่นานแล้ว แล้วก็มีภรรยาเป็นคนไทยด้วย อันนี้เราก็เชื่อได้ว่าเออเขาชอบเมืองไทยจริงๆ ไม่งั้นเขาคงไม่มาแต่งงานกับคนไทยแล้วก็ซื้อบ้านอยู่ที่เมืองไทย อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับ ก็คือโดยส่วนตัว Personally I really like Thailand แต่บางคนเขาก็อาจจะมีเหตุผลอื่นนะครับ ข้อ สิบสาม ครับ But my family is still not very familiar with it. But my family is still not very familiar with it. แต่ครอบครัวของผมเนี่ยไม่คุ้นเคยกับเมืองไทยนะครับ คือคำว่าไม่คุ้นเคยกับเมืองไทยเนี่ยมันก็มีหลายความหมาย เช่นไม่คุ้นคุ้นเคยกับอากาศ ไม่คุ้นเคยกับอาหารนะครับ ไม่คุ้นเคยกับการที่จะไปไหนมาไหน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ But my family is still not very familiar. Familiar ก็คือคุ้นเคยนะครับ not very familiar ก็คือไม่คุ้นเคย with it กับการที่จะมาอยู่เมืองไทยนะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบเขาก็สามารถปรับตัวได้เร็วนะครับ เราจะเห็นว่าฝรั่งบางคนมาอยู่เมืองไทยไม่นาน ขับรถในเมืองไทยได้แล้วทั้งๆที่บ้านเขาเนี่ยนะครับพวงมาลัยคนละฟากกับเราเลย คนละด้านกันนะครับ ข้อ สิบสี่ ครับ I have visited Thailand many times. I have visited Thailand many times. ก็คือผมหรือฉันเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยบ่อยมาหลายครั้งแล้ว I have visited นะครับ have บวก visited ก็คืออช่อง สามกริยาช่อง สาม Thailand many times ก็คือมาหลายครั้งหลายหนแล้วนะครับ อันนี้ก็แสดงว่าชอบชอบมาเที่ยวเมืองไทย คือฝรั่งเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็ชอบอะไรที่มันคือนิสัยคนไทยหนึ่งนะครับ แล้วก็วัฒนธรรมประเพณีการเป็นอยู่ง่ายๆนะครับ ไม่แอคอาร์ต <laughs> คือฝรั่งเนี่ยถ้าเราไปบ้านเขาเมืองเขาเนี่ยนะครับเขาก็คงจะแบบมองเราแบบอืมก็อย่างที่เห็นในข่าวนะครับ บางคนโดนทำร้ายด้วย อันนี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆ ชาวเอเชียหรือชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ให้ระวังตัวนิดหนึ่ง ข้อ สิบห้า ครับ What to do like the Thai government should do? What do you like the Thai government should do? นะครับ What do you like the Thai government should do? คุณคิดว่ารัฐบาลไทยเนี่ยควรทำอะไร หมายถึงตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยควรทำอะไรให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคำถามที่เราก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยได้มองแล้วก็ดูถึงการเป็นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของคนไทยด้วยกันเอง หรือคนที่มาอาศัยที่เมืองไทย หรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในเมืองไทย เพราะว่าตรงนี้มันคือเม็ดเงินที่จะเข้ามาในเมืองไทยนะครับทำให้เศรษฐกิจไทยสิ่งต่างๆมันก็ดีขึ้นนะครับ ร้านค้าในทุกสถานที่ท่องเที่ยวก็จะดีขึ้น ข้อ สิบหก ครับ I would like the Thai government to take more care of tourist safety.
I would like to อ่าโทษ I would like the Thai government to take more care of tourist safety. ผมหรือฉันอยากให้รัฐบาลไทยเนี่ยให้ดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวให้มากขึ้นนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ก็ไม่อยากให้เมืองไทยเนี่ยเสียชื่อเสียง เพราะว่าเมืองไทยเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวอยู่แล้วนะครับ นายคนนี้ก็บอกว่า I would like the Thai government to take more care of tourist safety. ถ้ารัฐบาลให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะทำให้ชื่อเสียงของประเทศไทยนั้นดีขึ้นกว่าปัจจุบันด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็อยากให้รัฐบาลช่วยเข้ามาดูแลส่วนนี้ด้วยนะครับ ครับในคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจผมและช่อง Aroon C นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ ก็ถ้าถูกใจหรือเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ